ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของน้าป๋อครับ ตอนนี้ก็นะครับ แวะเวียนมานะครับแถวว่าถนนสุขสวัสดิ์ป้อมพระจุลนะครับ ผมก็มาเจอร้านกาแฟอ่าร้านกาแฟนะครับ ครับ ร้านกาแฟริมทางนะครับ จัดบรรยากาศแบบชิลๆเลยนะครับ แบบริมทาง ร้านนี้ก็ขายมานานแล้วครับ แต่ว่า ผมเพิ่งจะสังเกตเห็นไงนะฮะแล้วก็ ปกติผมเป็นคนที่ชอบกินกาแฟอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะฮะ แวะผ่านมานะครับ แถวถนนสุขสวัสดิ์ป้อมพระจุลก็แวะมานะฮะ กินกาแฟได้นะครับ ผม หรือถ้าเกิดใครอยากจะมากินกับผมอะไรเงี้ย เอออยากกินกาแฟกับเออน้าป๋ออะไรเงี้ย คุย อ่าสัพเพเหระเรื่องส่วนตัวนะ ก็นัดน้าป๋อมาได้นะครับ ร้านนี้ นะครับ ผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านกันครับผม ครับผมในร้านก็ครับสไตล์แบบชิลๆเลยครับ แบบอ่าคาเฟ่ริมทางนะครับ ติดถนนนะครับ ผมมา ก็ จะติดกับอ่าร้านก๋วยจั๊บนะฮะแล้วก็ อ่าก่อนถึงซอยหมอบางนะครับ ผม อันนี้ให้ดูหน้าหน้าร้านนะผมอาจจะมีนะครับคนมานั่งกินอยู่นะก็ อ่ามีแม่ค้ามาอะไรผมแวะมาอุดหนุนครับผม อันนี้ผมเพิ่งเห็นไงครับผม นะครับผมการจัดร้านก็จะเป็นสไตล์แบบโบราณเลยแบบวินเทจเลยนะครับผมมีขนมกะหรี่ปั๊บมีอะไรกินนะครับ ปกติแล้วผมจะเจอแบบพวกร้านแบบสมัยใหม่อะไรเงี้ยฮะ เป็นแบบคาปูชิโน่อะไรพวกเนี้ยแต่รู้สึกว่านี่มันแบบเออแนวย้อนยุคเลยชอบก็เลยอ่า ลงในอ่า YouTube นะครับผมนะใคร มีโอกาสขี่รถผ่านมาก็นะครับผม แวะอุดหนุนมาครับราคาก็ย่อมเยาครับ แล้วแต่ว่า อาจจะทานกาแฟชนิดไหนนะครับร้านนี้ก็มีทั้งโบราณมีเนสแล้วก็มีโกโก้นะครับผม อ่า ครับผมนะฮะราคาก็ตามนี้นะครับผมนะฮะ ครับมีราคาติดบอกนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะกินจะจะเจอกาแฟแก้วละสามร้อยบาทยังไม่ต้องห่วงครับที่นี่ไม่มีครับผมนะ แก้วละสามร้อยบาทนี่ไม่มีนะครับ ผมบอกเลยนะครับนะครับผม นะครับผม นะครับอันนี้ก็พี่เขาก็
ของแม่
นะครับ มีลูกค้ามาสั่งเรื่อยๆนะครับผม
ค่ะสามร้อย
ครับก็ฝากไปด้วยนะครับ ผมมา เปิดพี่ไกลก็ไม่มีชื่อร้านเดี๋ยวผมตั้งชื่อร้านให้พี่กันเลยอ่ะ อ่าร้านกาแฟคาเฟ่ริมทางเลยเพราะว่าบรรยากาศเหมือนคาเฟ่มากนะครับผม พี่ปิดเปิดถึงกี่โมงครับพี่
ก็หกโมงครึ่งบ่ายสาม
ขายถึงกี่โมง หกโมงเช้าเลยเหรอพี่
ค่ะ
อ่าหกเปิดหกโมงเช้าถึงบ่ายสามครึ่งนะผม นะครับผม ก็นะฮะ เดี๋ยวมีโอกาสก็เดี๋ยวจะพา เพื่อนๆมารีวิวกินอีกทีนะครับผม ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่าร้าน กาแฟคาเฟ่ริมทางครับผมป้อมพระจุลครับผมครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม